สวัสดีครับ ผมนาย Nawamin Phoomz รหัสนักศึกษา 6206041620057 สาขาวิชา TA มหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าพระนครเหนือวิทยาเขตปราจีนบุรีครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายการวางแผนการยกเบื้องต้นครับ ตัวอย่างการประยุกต์การเคลื่อนที่แนวโค้งในพิกัดเชิงมุมนะครับ 1. อันดับแรกนะครับสำคัญที่สุดจะต้องทำการกำหนดระยะยก B นะครับหรือระยะทำงาน บางทีอาจจะเรียกว่า working radius ให้ได้นะครับ ซึ่งในที่นี้ผมจะกำหนดไว้ว่าระยะ B เท่ากับ 30 เมตรครับสำคัญมากนะครับ ระยะการทำงาน B จะต้องวัดจากจุดศูนย์กลางของ L swing crane นะครับ ไปจนถึงจุดที่จะวางชิ้นงานหรือยกชิ้นงานเสมอครับ 2. หาระยะความสูง h โดยวัดจากพื้นถึงปลายบูมครับ ซึ่งความสูง h หาได้จากความสูงที่สูงที่สุดของจุดวาง บวกความสูงชิ้นงานและอุปกรณ์ช่วยยก บวกระยะเผื่อ 1 และ 2 ครับ ซึ่งระยะเผื่อ 2 ผมกำหนดไว้เป็น 4 เมตร ความสูงงานและอุปกรณ์ช่วยยก 3 เมตร ระยะเผื่อมีสิ่งกีดขวาง 1 3 เมตร ความสูงของจุดที่จะวางคือ 10 เมตรครับ จะได้ว่าความสูง h เท่ากับ 4 บวก 3 บวก 3 บวก 10 เท่ากับ 20 เมตร 3. หาระยะความยาวบูม เมื่อเรารู้ working radius และ lifting height ครับ 1. ทำเครื่องหมาย working radius ที่ 30 เมตรครับ คือจุดนี้ลากเส้นสีแดงขึ้นไปครับ 2. ทำเครื่องหมาย lifting height ที่ 20 เมตร 3. ลากเส้นจาก 1 และ 2 ไปพบกันครับ จะเห็นได้ว่าจุดอยู่ใต้วงสวิงบูมเท่ากับ 38.05 เมตร 4. อ่านค่าความยาวบูมได้ 38.05 เมตรครับ 5. อ่านค่าองศาบูมโดยอ่านค่าใกล้กันที่สูงกว่าตามเส้นประสีเหลือง 45 องศานะครับ 4. พอรู้ค่าความยาวบูม A ที่ต้องการจะยืดออกครับ เราสามารถนำไปอ่านค่าตารางยกได้ครับ ซึ่งตารางยกได้จะอ่านได้จากหน้านี้ครับ ตารางยกนะครับจะใช้ 2 ค่าในการอ่าน คือความยาวบูม A เท่ากับ 38.05 เมตร working radius เท่ากับ 30 เมตร อ่านพิกัดระยะดังกล่าวได้ 1 ตันครับ แล้วขายันพื้นต้องกางออกทั้ง 4 ขานะครับ อันนี้คือความยาวบูม 38.05 เมตรครับ กับ working radius เท่ากับ 30 เมตร ลากมาจะได้พิกัดยกที่ 1 ตันนะครับ 6. น้ำหนักของการยกทั้งหมดครับ น้ำหนักชิ้นงานยกคือ 0.3 ตัน บวกน้ำหนักสลิงและตะขอเครนนะครับ สมมุติให้ตะขอ 25T ครับ มีน้ำหนัก 290 กิโลกรัม น้ำหนักของอุปกรณ์ช่วยยก 30 กิโลกรัม รวมน้ำหนักการยกทั้งหมดคือ 0.62 ตันครับ ต่อไปครับ สรุปพิกัดยกคิดเป็น capacity เปอร์เซ็นต์ครับ คือ 0.62 หาร 1 คูณด้วย 100 จะได้ทั้งหมด 62% นะครับ สิ่งที่สำคัญต้องพิจารณาเพิ่มเติม คือ 1. สภาพของพื้นที่ตั้งเครน 2. แผ่นรองขายันพื้นกระจายน้ำหนัก 3. ความสามารถในการรับแรงของอุปกรณ์ช่วยยก และสุดท้ายครับ 4 คือความไม่สมบูรณ์ของเครนนะครับ เครนบางรุ่นต้องใช้น้ำหนักถ่วงนะครับ ดังนั้นการยกไม่ควรเกิน 75 ถึง 85% นะครับ ซึ่งเป็นการเผื่อความปลอดภัยในส่วนนี้ ก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ